ซึ่งในกาแฟบดนั้นนะคะเพื่อนๆเขาก็จะมีสารคาเฟอีนเป็นอันตรายหรือว่าเป็นพิษที่มีฤทธิ์ยับยั้งการแพร่พันธุ์และการเจริญเติบโตของเพลี้ยได้เป็นอย่างดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ชื่นชอบต้นไม้มงคลทุกๆท่านนะคะ วันนี้มิ้นจะพาเพื่อนๆมาดูแลบอนสีที่ได้ปลูกไว้ที่บ้านกันค่ะ ช่วงนี้บอนสีของเราก็มักจะไม่ค่อยสวยนะคะเพื่อนๆ ส่วนมากปัญหาที่เรามักพบเจอกันอยู่บ่อยๆนั้นก็จะเป็นบอนสียุบตัว บอนสีใบไหม้ บอนสีใบเหลือง โคนเน่า หรือว่าจะเป็นศัตรูพืชที่มารบกวนบอนสีของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนอนกินใบ หอยทาก เพลี้ยต่างๆค่ะ ซึ่งโรคพืชเหล่านี้ก็มักจะมากับสภาพอากาศ ลม แล้วก็สภาพดินที่เราปลูกนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นั้นมิ้นจะพาเพื่อนๆมากำจัดเพลี้ยในบอนสีด้วยวิธีง่ายๆ ที่ปลอดภัยทั้งคนและพืชค่ะ เพลี้ยอ่อนนั้นเขาจะโตเต็มวัยและมีชีวิตอยู่ได้นาน 6-41 วัน และสามารถออกลูกได้ตลอดชีวิต 75-450 ตัว เขาสามารถแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วมากค่ะเพื่อนๆ โดยเพลี้ยเขาจะเข้าไปดูดน้ำเลี้ยงที่โคนกาบใบอ่อนของบอนสีทำให้บอนสีของเรานั้นชะงักการเจริญเติบโต ต้นแคะแกน ลำต้นไม่แข็งแรงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยเขาไว้นานๆ ก็จะทำให้บอนสีของเรานั้นตายได้ค่ะ สำหรับวันนี้นั้นมิ้นจะกำจัดเพลี้ยด้วยการใช้กากกาแฟบด โดยกากกาแฟบดนั้นนะคะเพื่อนๆเรานำเขามาตากแดดให้แห้งก่อนค่ะ เพื่อที่จะป้องกันการเกิดเชื้อรา จากนั้นเราก็มาโรยกากกาแฟบดบริเวณรอบๆต้นบอนสีและบริเวณรอบๆหน้าดินค่ะ ซึ่งในกาแฟบดนั้นนะคะเพื่อนๆเขาก็จะมีสารคาเฟอีนเป็นอันตรายหรือว่าเป็นพิษที่มีฤทธิ์ยับยั้งการแพร่พันธุ์และการเจริญเติบโตของเพลี้ยได้เป็นอย่างดีค่ะ และในกากกาแฟบดนั้นนะคะ เขายังช่วยรักษาระดับความชื้นของหน้าดิน และที่สำคัญยังมีคุณสมบัติป้องกันการชะล้างหน้าดินได้ด้วยค่ะ เพียงแต่เราต้องระวังอย่าโรยกากกาแฟปกคลุมหน้าดินมากเกินไปนะคะเพื่อนๆ เพราะจะทำให้เกิดเชื้อราในหน้าดินได้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆก็จะทำให้เราสามารถกำจัดเพลี้ยหรือว่าศัตรูพืชที่มารบกวนบอนสีของเราได้แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้มิ้นหวังว่าเพื่อนๆที่กำลังมองหาวิธีกำจัดเพลี้ยกำจัดศัตรูพืชต่างๆที่มารบกวนบอนสีของเราคงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ